ครับผมคันนี้โคมัสสุ สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง นะครับ ตู้นะครับ คันนี้ก็ เป็นไซส์ขนาด สาม ตันนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ ภายใน body เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ตู้เก๋งใช้ได้นะครับ ตู้เก๋งสวยๆ ประตูสไลด์ ตัวนี้ได้แท็กยางนะครับ ก็ไม่ผุเปลี่ยนแท็กเหล็กได้นะครับ แล้วก็ boom arm สวยๆ จากญี่ปุ่น รถขุดท้ายสั้นนะครับ สาม ตัน มีใบมีดด้านหน้า อ่า body รอบคันสวยๆครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น ครับ รถสวยสภาพดีถ่ายของเหลวติดแอร์ติดฟิล์มก็ได้เลย เดี๋ยวพามาดูเครื่องยนต์ อาจจะมืดหน่อยนะครับ แต่เครื่องยนต์โอเคอยู่ ครับ เครื่องยนต์ดี ครับ body ครบ รอบคันครับ ใช้งานดีครับ เครื่องดี ปั๊มดี เอลดี รถสวยมากๆนะครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ ตู้แท้นะครับโคมัสสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง ญี่ปุ่นนะครับ รถขุดขนาด สาม ตัน นะครับ